สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการห้องแอร์ panasonic นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Fixed Speed หรือระบบตัดต่อธรรมดานะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ คืออาการที่ลูกค้าแจ้งว่านะ มีไฟสีส้มนะครับขึ้นที่ timer นะครับและมีอาการกระพริบนะครับ รอบละสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองแล้วก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็กระพริบอีกนะครับหนึ่ง สอง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับและแอร์ก็ไม่ทำงานนะครับไม่มีความเย็นไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ และต่อมาลูกค้าเขาก็ได้ เอาเบรกเกอร์ลงนะครับพอเราเบรกเกอร์ลงแล้วก็
มาถึงมันต้องเย็น
ก็หายกระพริบครับพอผมไปตรวจสอบก็ ยังไม่มีอาการกระพริบนะครับ ผมก็เลยได้มาดูที่ D โหมดนะครับตั้งโหมด อยู่ในโหมดความเย็นนะครับโอเคครับเราก็เปิดแอร์ไว้สัก ห้านาทีนะครับเราก็ได้ไปตรวจสอบที่คอยล์ร้อนนะครับ พบว่าชุดคอยล์ร้อนทำงานนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าได้ยินแต่เสียงพัดลมนะครับเสียงคอมเพรสเซอร์ไม่มีนะครับก็ทำการถอดฝาหน้าออกนะครับ จะเห็นตัว cap run หรือตัวเก็บประจุ capacitor run นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับสีขาวนี่ครับมีสายไฟอยู่สามเส้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพระเอกที่สงสัยว่าจะเสียด่านแรกนะทำให้คอมเพรสเซอร์เราไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องถอดออกมานะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่มีมิเตอร์วัดนะครับว่าดีหรือเสียนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับให้ถอดออกมานะครับแล้วก็ดูค่าความจุ ตัวเดิมนะครับว่าความจุกี่ ไมโครฟารัดนะครับตัวนี้เป็น cap run แบบสองขั้วนะครับมีขั้วฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือค่าความจุสามสิบไมโครฟารัดนะครับ นี่ครับตัวเก่า นะครับ ตัวใหม่ที่เราจะเอามาใส่ก็ให้ได้ค่าเท่าเดิมนะครับ สามสิบไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็นำไปใส่ที่คอยล์ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ดูที่ชุดสายไฟนะครับว่าอยู่ ขั้วไหนกี่เส้นนะครับอีกขั้วไหนกี่เส้นนะครับ อันนี้มีสามเส้นเองนะครับ สีน้ำเงินอยู่ด้วยกันนะครับและก็สีแดงอยู่ด้วยกันนะครับ นี่คือใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดฝาหน้า และจะทดลองเปิดแอร์นะครับ พอเปิดแอร์เสร็จนะครับคอม คอยล์ร้อนทำงานนะครับเราก็สังเกตดูว่าพัดลมคอยล์ร้อนทำงานหรือเปล่าและมีเสียงคอมเพรสเซอร์หรือเปล่า แล้วก็เอามือไปอังที่หน้า พัดลมคอยล์ร้อนนะครับจะมีลมร้อนออกมานะครับแสดงว่า คอมเพรสเซอร์เราทำงานนะครับ นี่คือได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แล้วก็มือไปอังดูตรง ลมร้อนจะออกนะครับเริ่มออกแล้วนะครับสรุป สาเหตุของเครื่องนี้ที่อาการไฟกระพริบสองครั้งเป็นจังหวะนะครับ ก็คือ ตัว cap run เสียตัว capacitor เสียนะครับ ทำให้คอมเพรสเซอร์เราไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ ที่คอยเย็นนะครับจับได้ว่าไม่มีระบบน้ำยานะครับ ไปในท่อนะครับทำให้เกิด อาการกระพริบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ